แต้ว ณฐพร เปิดลุคใหม่แซ่บๆ สไตล์สาวผมบลอนด์ สวยทุกมิติมากแม่ นางเอกสาวแต้ว ณฐพร เอาอยู่ทุกลุค เผยลุคสาวผมบลอนด์สั้นประบ่า สวยแซ่บทุกมิติ ปังยิ่งกว่าปัง แบบนี้ปังปุริเย่ไปเลย เลือกสีผมผิดชีวิตเปลี่ยน คำนี้สาวๆคงรู้และเข้าใจกันดี แต่ไม่ใช่ปัญหาของนางเอกสาวสวยอย่างสาวแต้ว ณฐพร ที่เอาอยู่ทุกลุคจริงๆ จับแต่งแบบไหนก็สวยเลิศเชิด ล่าสุดแต้ว ณฐพร เปลี่ยนลุคเป็นสาวผมสั้นประบ่า และสวยแปลกตามากกับผมสีบลอนด์สว่าง แต่งหน้าโทนส้มชมพู ปัดขนตาแน่นๆ คิ้วฟูๆ เรียกว่าสวยลงตัวทุกมิติ ซึ่งเจ้าตัวลงรูปพร้อมแคปชั่นว่า ปังปุริเย่ วาตานาเบ้ไอโกะ แซ่บขนาดนี้คงไม่มีใครปฏิเสธความแซ่บของเธอได้จริงๆ สวยปังสวยจริงจ้า